สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่ประหลัดพามาชิมแล้วนะครับกล้ารับชุมบุรี่ริมเลนหัทักทะเลเผานะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากสีราชานะครับตึกล้ากรทักริมทะเลเคยมากันนะครับทางผูกขากันนิดหนึ่งเริ่มแรกเราก็หาที่จอดรถกันครับอยู่ไหนนี่อ่ะ เจอแล้วนะครับคนเยอะเหมือนกันนะครับพี่อ่ะจุดนะครับโอ้โหเล่สวยครับดูนะครับร้านจอดรถ้วยสุดนะครับนะกครับผู้ใหญ่สองกาเจ็ดสิบเจ้าเด็กวัยห้าสิบเจ้านะครับนั่งติดิมทะเลนะครับเอา้อบนะครับ อาหารหลากหลายมากมายนะครับจากสิครับหมึกนี้นะครับตัวใหญ่ๆทะเลเต่าติ้งครับหอยนางรมสดๆนะครับนุ่มไห้นะครับมีครบครับหมูหมึกกุ้งนะครับหลากหลายมากมายนะครับสุดท้ายแล้ววิวหลักล้านเลยนะครับ Let's crap.